เฮ้ย
ประตูกำลังปิด Door closing ประตูกำลังเปิด
อ้าว
Door opening ลิฟต์กำลังขึ้น
นึกก็ไม่ทันซะแล้ว ประตูกำลังเปิด ปิดประต
ประตูกำลังูปิด Door closing
ไม่รู้ BTS พร้อมพงษ์
ชั้น 3 Third floor ประตูกำลังเปิด Door opening
เฮ้ยกูขึ้นผิดทางวะ ผิดทางแน่เลย ผิดทางแน่เลย แมวไว้ กลับกลับ
ประตูกำลังปิด Door closing ประตูกำลังเปิด Door opening
ปิดทาง ดีนะไม่ขึ้นไป ไปทองหล่อไปทางหนึ่ง
ลิฟต์กำลังลง Going down
ผิดทาง เอ๊ะขึ้นไปไม่ใช่นี่หว่า มนุษย์ไปหมดชิด เราต้องไปเคหะ
ประตูกำลังเปิด Door opening.
จูกำลังเปิดแล้วนี่ สถานีพร้อมพงษ์ วันที่ 12 เมษายน 2568 มาดูภาพยนตร์รอบ ทุ่มหนึ่ง กว่าหนังจะฉาย ทุ่ม 25รถไฟฟ้า BTS 17 บาทนะ ใช้บัตร คนจน บัตรประชารัฐซื้อไม่ต้องเสียตังค์ สถานีพร้อมพงษ์ สถานีพร้อมพงษ์ วันที่ 12 เมษายน 2568 มาดูภาพยนตร์เรื่องเดอะสโตน พระแท้คนเก๊ตายห่าหมดเลย <laughs> โกงกันไปโกงกันมา พระราคา100 ล้านสมเด็จวัดระฆัง